บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็น ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม ได้แสดง ข้อสัมมาทิฏฐิ ตามพระเถราธิบาย ของท่านพระสารีบุตร มาโดยลำดับ โดยที่ ท่านได้จับ อธิบาย ในข้อสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ ว่าคือเห็นอย่างไร จำแนกแจกแจง ตาม ลำดับธรรมะ ในปฏิจจสมุปบาท คือธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น จับแต่ข้อ ชรามรณะ ย้อนขึ้นไป จนถึงอวิชชาอาสวะ แต่ละข้อ ก็จำแนกออก ตาม หลักอริยสัจทั้งสี่ ซึ่ง เป็นผลและ ในด้านเกิด ทุกข์ และผลและเหตุในด้านดับทุกข์ ไปทีละข้อ ในการอธิบายในที่นี้ ก็อธิบายตามไปตามแนวของท่าน และเมื่อ ขึ้นไปถึง อวิชชาอาสวะ จึงได้จับ อธิบาย ในแต่ละข้อ ที่ เป็น ผลและเหตุ ในด้าน เกิดทุกข์ หรือว่าในด้านเกิด ว่า เป็นปัจจัย ที่ สืบกัน ลงไปอย่างไร ก็จับแต่ข้ออวิชชา อาสวะหรืออาสวะอวิชชา ลงมา ว่า เป็นเหตุปัจจัยของกันอย่างไร และก็ต่อลงมา อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร อย่างไร สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณอย่างไร วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปอย่างไร นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดอายตนะหกอย่างไร อายตนะหกเป็นปัจจัยให้เกิด ผัสสะ อย่างไร ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาอย่างไร เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาอย่างไร ในวันนี้ก็จะได้จับอธิบาย ว่าตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน คือเมื่อ มีตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก ก็ยังมีอุปาทาน คือความยึดถือ และอุปาทานนั้น ท่านพระเถระ ก็ได้แยกออกเป็นอุปาทานสี่ คือกามุปาทาน ยึดถือกาม ทิฏฐุปาทาน ยึดถือทิฏฐิคือความเห็น ศีลพตุปาทาน ยึดถือ ศีลและพรต อัตตวาทุปาทาน ยึดถือวาทะวัตตน ซึ่ง อุปาทานสี่นี้ ก็ได้แสดงอธิบายแล้ว เมื่อได้ แสดงมาถึงลำดับ ของอุปาทาน เพราะมีตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก จึงมีทานคือความยึดถือ คือคือเพราะอยาก จึงยึด ถ้าหากว่า ไม่มีอยากซึ่งเป็นตัวตัณหา ก็ย่อมไม่มียึด ซึ่งเป็นอุปาทาน แต่ได้มีพระพุทธาธิบาย แทรกเข้ามา ตรงตัณหานี้ ในพระสูตรอื่น ว่าเพราะตัณหา เป็น เหตุให้เกิด อะไรต่ออะไรต่างๆอีกมากมาย ซึ่ง ก็ เป็นข้อที่ จะพึงเห็นได้ อย่างง่ายๆ เพราะเป็นเรื่อง ที่มีอยู่เป็นไปอยู่ เหมือนอย่างเป็นธรรมดาโลก ซึ่งโลกนั้น ก็ได้มีพระพุทธภาษิต ตรัสแสดงไว้ว่า อันตัณหา ก่อให้เกิดขึ้น ตัณหายะ อุดิโตโลโก โลกอันตัณหา ก่อให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ข้อที่ตรัส จำแนก ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง จากตัณหา จึงแสดงถึง ความเป็นพระสัพพัญญู ผู้รู้ธรรมทั้งหมดของพระพุทธเจ้า และแสดงถึง ทรงเป็น พระผู้จำแนกแจกธรรม สั่งสอน ได้ อย่างถูกต้องแท้จริง คือได้ตรัส แสดงชี้แจง สิ่งที่เกิดขึ้น อันเนื่องมาจากตัณหา อันกล่าวได้ว่า เป็นเรื่องธรรมดาโลก ที่ตัณหาก่อขึ้น คือ ได้ตรัสแสดงไว้ว่า เพราะ มีตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก จึงมีการแสวงหา คือมีการแสวงหา สิ่งที่ตัณหา ทะยานอยากเพื่อจะได้ ทะยานอยากเพื่อจะได้อะไร ก็แสวงหา สิ่งนั้น ทะยานอยากเพื่อจะเป็นอะไร ก็แสวงหาเพื่อจะเป็นอย่างนั้น ทะยานอยาก เพื่อที่จะ ไม่ให้เป็นอะไร ก็ แสวงหาเพื่อที่จะไม่ให้เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เพราะมีตัณหา จึงมีการแสวงหา และ เพราะมีการแสวงหา ก็มีลาภ คือการได้มา ในเมื่อ การแสวงหานั้น เป็นเหตุให้ได้มา ก็ย่อมจะได้ เช่น ได้ทรัพย์ ได้สิ่ง ที่ ตัณหาต้องการ อันมีคำเรียก เช่นเรียกว่ากาม หรือวัตถุกาม หรือกามคุณ คือรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะสิ่งถูกด้อยสิ่งถูกต้อง ที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจทั้งหลาย ได้เป็นหนี้ ตามที่ตัณหาต้องการ หรือว่าได้ที่จะไม่เป็นนั่นเป็นนี่ หรือที่ให้สิ่งที่เป็นนั่นเป็นนี่ต้อง หายไป หมดไปเสื่อมไปสิ้นไป ตามที่ตัณหาต้องการ เหล่านี้ รวมเข้าในคำว่าการได้ และเพราะมีการได้ จึง มี ความ ปรงใจ ตกลงใจ ว่า เราได้มา ซึ่งสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้ว และเพราะ มีความปรงใจ ตกลงใจ ดังนี้ จึงมีฉันทราคะ ความ พอใจยินดี ความ ติดใจพอใจ อยู่ใน สิ่งที่ได้นั่น ซึ่งตกลงใจ ว่าเราได้มาแล้ว รับรู้ว่าเราได้มาแล้ว ก็มีความ ยินดีพอใจ มีความพอใจพอใจติดใจ หรือติดใจพอใจ อยู่ในสิ่งนั้น แต่เพราะ มีความ พอใจติดใจ หรือว่ายินดีพอใจ อยู่ในสิ่งนั้น จึงได้มี ความ สยบติด อันหมายความว่า ความพอใจ ติดใจนั้น ทำให้ ตน หรือจิตใจของตน สยบอยู่ในสิ่งนั้น ติดอยู่ในสิ่งนั้น เหมือนอย่าง วัตถุ ที่ ติดกันอยู่ด้วยกาว อันทำให้ มีความ สยบอยู่ ด้วยความติด และเพราะ มีความสยบอยู่ด้วยความติด จึง มีความ ยึดถือ รวบถือ อันหมายความว่า ไม่ต้องการที่จะพลากออก แต่ว่า แถมมีความ ยึดถืออยู่ในความติดนั้น แปลว่าต้องการจะให้ติดอยู่ ต้องการที่จะให้สยบอยู่ ไม่ต้องการจะที่จะให้พรอกพรากออก แม้มีใครมาบอกว่า ให้พรากออก เพราะความที่สยบติดอยู่นั้น ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ยอมฟัง ยังยืนยัน อยู่ในความสยบติดนั้น ดังนี้คือความที่ยึดถือหรือว่ารวบถือ ด้วยความสมัครใจ สมัครใจที่จะ ยึดถืออยู่อย่างนั้น และเพราะ มีความ ยึดถืออยู่ดังนี้ จึงมี มัจฉริยะ ที่แปลกันว่าความตระหนี่เหนียวแน่น หวงแหน และเพราะมีมัจฉริยะคือความตระหนี่เหนียวแน่นหวงแหน จึงมีอารักขา คือการรักษา ด้วยวิธีรักษาต่างๆ เป็นต้นว่า ต้องมีการถือ กระบอง ถือท่อนไม้ ต้องมีการถือศัสตราวุธ ต้องมีการ ทะเลาะกัน ต้องมีการ แข่งแย่งกัน ต้องมีการวิวาทกัน ต้อง มีการ กล่าวหากัน ว่าท่านนั่นแหละท่านนั่นแหละ หรือว่าเจ้านั่นแหละเจ้านั่นแหละ ต้องมีการกล่าวส่อเสียด ต้องมีการกล่าวคำเท็จต่างๆ และก็จะต้องมี บาป อกุศลธรรมต่างๆ มากมาย บังเกิดขึ้น สืบต่อกันไป ดังนี้ นี่เป็นพระพุทธาธิบาย ที่ตรัสจำแนกเอาไว้ โดยที่ ได้ทรงชี้ ให้ทุกๆคน ได้มองเห็นได้ ว่า ความวุ่นวาย ความทุกข์เดือดร้อนต่างๆที่มีอยู่ในโลกนั้น ได้มีขึ้นดังนี้ สืบจากตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก และเมื่อพิจารณาดู ทุกคนก็จะเห็นได้ ว่าเป็นอย่างนี้จริงๆ โลกที่ตัณหาก่อขึ้น ย่อมเป็นไปดังนี้จริงๆและทุกคนที่มีตัณหา ก็ย่อม เป็นไปอย่างนี้ มากหรือน้อย เพราะฉะนั้น ข้อที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสชี้แจงไว้นี้ จึงเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นในโลกจริงๆ เพราะเหตุแห่งตัณหา คือความดิ้นรนทะยานอยาก และเมื่อรวมเข้าแล้ว ก็รวมเข้า ในอุปาทานทั้งสี่นั่นแหละ ที่ตรัสสรุปเข้า ว่าเพราะตัณหา มีขึ้น จึงมีอุปาทานคือความยึดถือ ยึดถือกาม คือสิ่งที่รักใคร่ปรารถนาพอใจ ทั้งหลาย ภาวะ ที่รักใคร่ปรารถนาพอใจทั้งหลาย ยึดถือทิฏฐิคือความเห็น ความเห็น ที่ เป็นไปตามอำนาจของตัณหา ยึดถือ ศีลและวัด คือ ความประพฤติ ที่เป็นข้อเว้น และความประพฤติที่เป็นข้อที่พึงทำต่างๆ ไปตามอำนาจของตัณหา ยึดถือ วาทะว่าตัวเราของเรา และก็ สืบไปถึงตัวเราของเขาตัวเขาของเขา เพราะเมื่อมีตัวเราของเราก็ต้องมีตัวเขาของเขา คู่กันไป ก็รวมเข้าในอุปาทานทั้งสี่นี้แหละ ซึ่งปรากฏออกไป ก็เป็นการ แสวงหา เป็นการได้มาในเมื่อได้ เป็นการที่ รับ เข้ามา ว่าเราได้ ยุติไปเป็นอย่างๆ และ มีความพอใจ ติดใจ มีความ สยบติด มีความ ยึดถือ มีความ ตระหนี่เหนียวแน่น และมีอารักขาต่างๆ ซึ่งต้องใช้กระบองท่อนไม้ต้องใช้อาวุธต่างๆ ต้องทะเลาะกันแข่งแย่งกันวิวาทกัน กล่าวหากัน ว่าท่านนั่นแหละ หรือว่าเจ้านั่นแหละผิด เป็นต้น ต้องพูดส่อเสียดกันต้องพูดเท็จกัน และต้องประกอบบาปอกุศลธรรมต่างๆ เป็นอเนก คือไม่น้อย มากมาย ก็สืบเนื่องมาจาก ตัณหาซึ่งเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน ดังนี้แหละดังนี้นี่แหละ เพราะฉะนั้น ตามที่ทรงจำแนกไว้นี้ จึงเป็นข้อที่พึงพิจารณา และเมื่อพิจารณาดีแล้ว ก็จะทำให้จิตใจนี้ เห็นโทษของตัณหา เห็นโทษของอุปาทาน ในการที่เพ่งพิจารณา ก็ต้องใช้สมาธิ ในสิ่งที่เพ่งพิจารณานั้น ปัญญาที่ได้มา จากความเพ่งพิจารณาก็เป็นปัญญา และเมื่อเป็นปัญญาขึ้นดังนี้ปัญญานี้เอง ก็จะทำให้เกิดการละได้การสละได้ ดังที่ ท่านพระเถระ ได้ แสดงไว้ว่า สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ ก็คือความเห็นตรง เห็นถูกต้อง ประกอบด้วย ความ เลื่อมใสไม่หวั่นไหวในธรรม อัน นำมาสู่พระสัทธรรม คือพระธรรมวินัย ในศาสนานี้ เป็นเหตุละ ราคานุสัย อนุสัย กิเลสที่นอนเนื่อง ในจิตสันดาน คือราคะ ความติดใจยินดี บรรเทาอนุสัยคือปฏิฆะ ความกระทบกระทั่ง อันเป็นต้นของ ความโกรธแค้นขัดเคืองโทสะพยาบาททั้งหลาย และถอน อนุสัยคือทิฏฐิมานะ ว่าตัวเราของเรา เป็นเหตุให้ละอวิชชา ทำวิชาให้บังเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น จึงนำให้กระทำที่สุดของทุกข์ได้ ความที่ ได้พิจารณาให้มองเห็น ตามเป็นจริง ตามที่ตรัสไว้นี้แหละ คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ในแต่ละข้อ และที่ตรัสแสดงไว้นี้ ก็เป็นข้อที่ จะพิจารณาเห็นตามไปได้จริงๆเพราะเป็นเรื่องที่มีอยู่เป็นไปอยู่จริงในโลกนี้ ซึ่งทุกๆคนก็อยู่ในโลกนี้ โดยตรงก็อยู่ในจิตใจอันนี้นี่แหละ ของทุกๆคน ซึ่งทุกๆคนก็มีจิตใจอันนี้อยู่ มีตัณหามีอุปาทานอยู่ และมี ความเป็นไปต่างๆอยู่ ตามที่ตรัสสอนไว้นี้ มากหรือน้อย ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป